ก่อนหน้านี้นะครับเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องชิปประมวลผล เอ ไอ ของฝั่งสหรัฐแล้วก็จีนมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับคร่าวๆเลยนะครับก็คือยุคนี้ เอ ไอ มาแรงใช่ไหมแต่ละเจ้าเนี่ยก็พยายามจะหาพลังการประมวลผล เอ ไอ เข้ามาอยู่ฝั่งตัวเองได้มากที่สุดเพื่อที่อนาคตเนี่ยจะได้ไปทำธุรกิจอะไรต่างๆนานาได้มากมายนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีจะว่าไงก็ได้นะครับแต่ว่าคือส่วนใหญ่เนี่ยชิปประมวลผลมันเป็นของฝั่งสหรัฐนะครับแล้วก็สหรัฐกับจีนก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็เลยมีนโยบายต่างๆพยายามเตะตัดขาจีนนะครับผู้ผลิต จี พี ยู หรือว่าชิปประมวลผลที่มันประมวลผล เอ ไอ เนี่ยเจ้าใหญ่สุดนะครับก็คงหนีไม่พ้น NVIDIA ซึ่งก็เป็นบริษัทฝั่งสหรัฐด้วยสินะทีนี้นะครับสหรัฐเขาก็เลยบอก NVIDIA ว่าเนี่ยเวลาจะขายของให้จีนนะระวังระวังหน่อยอย่าเอาตัวท็อปไปขายมันนะเราก็เอาตัวที่แบบว่าตัดสเปคอะไรอย่างนี้ไปขายให้มันเท่านั้นส่วนตัวท็อปเนี่ยเราเก็บไว้ใช้เองเราจะได้ทั้งเงินด้วยได้ขายของมันไงแล้วก็มันก็ไม่มีทางชนะเราแน่นอนเพราะว่ามันเอารุ่นที่ล่างกว่าของเราไปนะครับแล้วก็มีประเด็นต่อมานะครับโอเคต่อให้ขายรุ่นล่างกว่านะครับที่จีนกำลังซื้อสูงนะครับก็กวาดไปเยอะจนสหรัฐรู้ ไม่ดีละนะก็สั่งมันห้ามขายซะเลยนะครับโดยที่ครั้งล่าสุดเนี่ยก็มีการสั่งห้ามขายการ์ด เอ ไอ ของฝั่ง NVIDIA ให้จีนไปหลายรุ่นนะครับแต่มีประเด็นอย่างหนึ่งครับก็คือมันมีการ์ดจอ gaming ตัวหนึ่งเนี่ยที่ดันติดร่างแหซวยไปด้วยนะครับคือ GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นั่นเองนะครับทำให้ตอนนั้นเนี่ยราคาการ์ดเนี่ยในประเทศจีนนะมันพุ่งขึ้นทะยานฟ้าเลยเพราะว่ามันมีมาตรการออกมาว่าห้ามขายไงมันก็เลยเป็นอะไรที่หายากมากขึ้นนะครับถึงแม้จริงๆมันก็หาซื้อได้แต่ว่ามันก็หายากมากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตอนแรกนะครับหลายๆคนมีคำถามว่าแล้วทำไม RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ถึงไปเกี่ยวเขาด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่การ์ด เอ ไอ มันไปติดร่างแหเขาได้ยังไงนะครับวันนี้เหมือนผมจะได้คำตอบมาแล้วนะครับเพราะว่ามันมีผู้ใช้คนหนึ่งในไป่ตู้ฟอรัมนะครับอันนี้ไป่ตู้ฟอรัมมันก็คือเป็นฟอรัมใหญ่เหมือนแบบว่า community ยักษ์ๆของประเทศเขาเลยนะครับมันไม่ใช่ไป่ตู้ พี ซี Faster นะแต่บอกแค่ว่าไป่ตู้ของเขาเนี่ยมันคือโซเชียลมีเดียด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีคนมาโพสต์นะครับว่าเขาเนี่ยไปพบโรงงานหลายแห่งนะฮะในประเทศจีนมีหลายที่นะไม่ใช่ที่เดียวหลายๆจังหวัดหลายๆมณฑลเลยนะครับโรงงานพวกนี้มีหน้าที่เฉพาะเป็นโรงงานเฉพาะทางนะครับสำหรับแปลงการ์ดจอให้เป็นการ์ด เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับโดยจุดมุ่งหมายหลักของเขาเลยเนี่ยก็คือ GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับอย่างที่คุณเห็นตรงนี้ไอ้การ์ดที่มันวางขึ้นมาเป็นล็อตใหญ่ๆเนี่ยครับคือการ์ดที่รอเข้าโรงชำแหละนะครับพอเข้าโรงชำแหละไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็จะแปลงการ์ด gaming เป็นการ์ด เอ ไอ นะครับวิธีการทำงานนะครับก็คืออย่างแรกเขาก็จะเอาไอ้การ์ด gaming มาเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่เขาไม่สนใจเอามาทุกยี่ห้อนะครับเสร็จแล้วเอามารื้อ heat sink ออกนะครับซื้อรื้อ sink เดิมออกนะเสร็จแล้วก็เอาตัว จี พี ยู ภายในออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอา จี พี ยู รหัส เอ ดี หนึ่งศูนย์สอง ของ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยออกนะครับเอา Memory จี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ ออกนะครับตอนนี้ก็ถือกับ พี ซี บี เปล่าๆนะครับเสร็จแล้วอุปกรณ์ที่ดึงออกมาเนี่ยเขาก็จะไปใส่ พี ซี บี ของตัวเองที่เป็นการ สร้างขึ้นมาเพื่องานประมวลผลแบบ เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับ เปลี่ยนชุดระบายความร้อนอะไรต่างๆนะครับ เปลี่ยนพวกชิปจ่ายไฟอะไรต่างๆ ให้เป็นแบบพวก Industrial Grade เป็นเกรด Enterprise อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว sink เนี่ยเอาไปใส่เป็น blower design นะครับ เพราะว่าไอ้การ์ด สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เดิมๆมันก็ส่วนใหญ่จะ สาม สล็อต สี่ สล็อตนะเนาะ แล้วก็พวก blower design เนี่ยมันจะคุมพื้นที่ได้แค่ สอง สล็อตนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเอาไปอยู่ในฐานะเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็คือวางต่อๆกันหลายๆช่อง จึงจำเป็นจะต้องใช้ sink แบบ blower นั่นเองนะครับ แต่ว่า ถ้ามีคำถามว่าแล้วทำไม สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ถึงไม่ใช้ blower ตั้งแต่แรก เพราะว่ามันก็สามารถทำให้ สอง สล็อตได้ไม่ใช่เหรอ blower เนี่ยสองสล็อตได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าพอเป็นการ์ด blower ที่เอาไว้ใช้ประมวลผลทั้งหลาย เข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์เป็นการ enterprise แล้วเนี่ยเขาไม่แคร์เรื่องความเงียบนะครับ blower พัดลม ห้าพัน หกพัน รอบ เสียงมันวูดนรกแตกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การ์ด gaming ไงเขาเลยไม่สนใจ มันก็เลยดังได้ ทีนี้เขาก็เอา RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยนะครับไปแปลงเป็นการ์ด เอ ไอ แบบนี้ เพื่อเข้าไปใช้งานในตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ หลังจาก modify เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการทดสอบอย่างจริงจังนะครับ ตรงนี้ทดสอบทั้งเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็ในเรื่องความถึกทนนะครับ เอามา run FurMark full load ดูซิว่าอุณหภูมิได้ไหม เผาชิปยาวๆนะครับ run สาม ดี Mark ดูว่าคะแนนออกมาปกติไหม ลอง compute ต่างๆ แล้วก็ทดสอบงาน เอ ไอ เองนะครับ โดยที่ถ้าตัวไหนผ่านเนี่ยก็ถูกไปส่งเข้าเหมืองทำงานเป็น เอ ไอ ทั้งหลายนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวผ่านนะครับ เพราะว่าก็มีบางตัวที่ตายในระหว่างการเคลื่อนย้ายหรือทดสอบมาแล้วไม่ผ่านมาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับลองฟังดูดีนะครับ อย่างที่ผมบอกใช่ไหมมาตรฐานนะครับ โรงงานพวกนี้เป็นโรงงานที่จริงจังนะครับ แปลงการ์ดเสร็จแล้วไม่ใช่ว่าจะส่งให้เลยนะครับ ต้องมาทดสอบ ต้องมา คิว ซี อะไรอีกนะครับ อย่างที่เห็นไงฮะ พวกนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ใช่คนทั่วไปมาทำ แต่ว่าเป็นระดับโรงงาน เป็นระดับบริษัทเลยนะครับ เสร็จแล้วพวก พี ซี บี ที่เหลือเนี่ยมันจะไปอยู่ไหนต่อนะครับ ก็อย่างที่เห็นในรูปพวกนี้นะครับ คุณจะเห็นว่ามี พี ซี บี เปลือยๆนะครับ มีภาคจ่ายไฟคาอยู่ ไม่มีชิปแรม ไม่มี จี พี ยู นะครับ ไอ้พวกนี้ฮะ รวมไปถึง Heat Sink ถูกถอดออกมาตอนแรกนะครับ ก็จะถูกไปปล่อยขายในตลาดมือสอง เป็นพวกอะไหล่สำหรับคนที่ต้องการจะไปซ่อมการ์ดจอที่ยังคงเป็น gaming อยู่นั่นเองนะครับ ก็อาจจะส่งไปประเทศอื่นด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าคุณมาเจอพวกนี้จากเถาเป่าหรือว่าอาลีบาบาก็น่าจะพอรู้นะว่ามันมาจากไหน และถ้าสงสัยว่า จี พี ยู หายไปไหน ก็คือถูกเกณฑ์ไปทำงานอย่างอื่นแล้วนั่นเองก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ก็นี่แหละครับ น่าจะเป็นเหตุผลที่ทางสหรัฐเนี่ยเขาแบน RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ด้วยนะครับ เพราะถึงแม้ว่ามันไม่ใช่การ์ด เอ ไอ ตรงสายจริงๆนะครับ แต่ว่าพลังการประมวลผลที่มหึมามหาศาลของ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ Ada Lovelace เอ ดี หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยครับ มันก็เอาไปทำงาน เอ ไอ ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าพี่จีนของเราไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกที่เอาการ์ด เอ ไอ ตรงๆนะครับ ก็เอาไอ้พวก RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นี่นะไป เกณฑ์ทำงานอย่างอื่นแทนนะครับ ทีนี้ถามว่ามันจะใช้งานได้ดีเท่าไหม ก็คงน่าจะไม่หรอกครับ เพียงแค่ว่าเขาพยายามโมแล้วให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้เท่านั้นเองในทางเลือกที่เขามีนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ แม้ว่าตอนที่สหรัฐสั่งให้ NVIDIA ไม่ export การ์ดในประเทศจีนเนี่ย มันก็ไม่ได้มีผลทันทีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยประกาศออกมาระยะเวลาหลายเดือนแล้วนะ แต่ว่ามันเพิ่ง take action เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ยฮะเราได้เห็น NVIDIA นะครับ อันนี้ก็ตัวแสบเหมือนกันนะครับ เกณฑ์การ์ด RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ล็อตใหญ่เลย ส่งไปให้ประเทศจีน ก่อนที่จะเข้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จะถูกแบน Export อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะฉะนั้นจะว่าทางจีนที่หัวใสทำอย่างนี้ฝั่งเดียวก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า NVIDIA ก็ เห็นชอบการกระทำเกณฑ์การ์ดจอ gaming ส่งไปให้จีน แล้วก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ว่าเออมึงจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่แล้วกันนะครับ อันนี้ก็อาจต้องโทษทั้งสองฝั่งนะ แต่ก็จะโทษจริงๆก็โทษไม่ได้ เพราะว่ามันเรื่องธุรกิจอะคุณ คือถ้าเขามีกำลังซื้อ NVIDIA ก็ต้องขายปะเพื่อเอากำไรบริษัทเป็นล็อตใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวเลขที่เขาสามารถเห็นได้เลยทันที ดีกว่าส่งไปให้ซัพพลายเออร์ส่งไปให้ distributor ร้านค้าต่างๆ ที่จะต้องมากระจายขายทีละใบสองใบคือคุณขายที่เป็นหมื่นใบเนี่ยมันไม่ไม่ง่ายก่อนหรอกครับ ก็ต้องโทษไม่ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากแบนไปแล้วเนี่ยคิดว่ามันจะช่วยไหม ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ช่วยเลยนะครับ เพราะว่าจีนเองนะครับ คนที่ต้องการจะสร้างเหมือง เอ ไอ นะครับ ต่อให้ไม่ Export เข้าจีนตรงๆ ไม่ Import เข้าจีนตรงๆ เขาทำยังไง เขาก็ ก็ติดต่อมาประเทศอื่นสิครับ หลังไมค์มาร้านประเทศไทยมา disti เมืองไทยก็ได้ คุณมีการ์ดจอกี่ตัว เอามาให้หมดเลย ยอมจ่ายค่าส่ง เราจ่ายแพงขึ้นนิดนึงด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือพวกเม็ดเงินบริษัทที่เขาเอาไปลงทุน เอ ไอ จริงๆเนี่ยเขาไม่มาคิดเล็กคิดน้อยหรอกครับว่าจะต้องได้การ์ดในราคาที่แบบกดโค้ด Shopee Lazada อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเขาก็ต้องการเพื่อไปลงทุนเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเขาซื้อ big lot เข้าไปดีลราคาได้ง่ายๆด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้แบนจริงๆเขาก็หาซื้อทางอื่นได้อยู่ดีนะคนที่เดือดร้อนก็น่าจะเป็นผู้บริโภคอย่างเรามากกว่า ที่พอเวลาจะหาซื้อการ์ดแล้วมันเกิดหาไม่ได้ขึ้นมา หรือว่าอาจจะต้องสั่งจองล่วงหน้า หรือว่าเจอพ่อค้าโขกสับราคา อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะแย่แล้วก็ยืดยาวไปถึงไหนครับ